สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม ลูกาบทที่ สิบเก้า ข้อ ห้า ถึงข้อ เจ็ด พระคำได้กล่าวไว้ว่า เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่น พระองค์ทรง เงยพระพักตร์ดูศักเคียสแล้วตรัส แก่เขาว่า ศักเคียสเอ๋ย จงรีบลงมา เพราะว่าเราจะต้องพักอยู่ในบ้านของท่านวันนี้ แล้วเขาก็รีบลงมาด้วย ต้อนรับพระองค์ด้วยความปรีดี เมื่อคน ทั้งปวงเห็นแล้วก็พากันบ่นว่าพระองค์เข้าไปพักอยู่กับคนบาป เอเมนครับ พระคำของพระเจ้า ได้มาบอกกับเราทั้งหลายว่า พระเจ้าทรงเกลียดความบาป แต่ว่าพระเจ้าทรงรักคนบาป เพื่อที่จะให้คนบาปได้กลับใจมาหาพระเจ้า พระเยซูก็เลยสิ้นพระชนม์ บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราให้ เราทุกคนที่จะ คืนดีกับพระเจ้า ให้เราทุกคนจะคืนดีกับพระองค์ เพราะว่า ศักเคียสก็เป็นคนบาป เป็นคนเก็บภาษี เป็นคนที่ เก็บภาษี ใน ดอกเบี้ย กับคนอื่น พระเจ้าก็เลยรักคนบาป แต่ว่าพระเจ้าทรงเกลียดความบาป วันนี้เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาด้วยกัน พึ่งพาพระเจ้าด้วยกัน ในเช้าวันนี้ว่าพระองค์ ทรงสัมพันธ์อยู่ ด้วยฤทธิเดชของพระองค์มาช่วย ปัดเป่าปัญหาภาระทุกอย่างของเราออกไป ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด วันนี้ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มา ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับ การดำเนินชีวิต หรือว่าชีวิตและลมหายใจในทุกเช้าที่ข้าพระองค์ได้ตื่นขึ้นมาเพื่อการสรรเสริญเพื่อการขอบพระคุณพระเจ้าในทุกๆเช้า เราจึงชื่นชมยินดี เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยเราในการที่จะอธิษฐานในการพึ่งพาในการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟัง แล้วก็เป็นแบบอย่างเป็นท่อพระพร ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าไปยังคนอื่นอีกมากมาย จึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ